สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งหม่องพื้นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่ลุ่มเป็นแอ่งนะครับ ว่าหัวเพิ่นจะเน่าบ่นะครับ เพราะว่าปีกายลงมานี่ แถบนี้ลงมานี่ มาพี้ เน่าเบิดนะครับ ปีกายเน่าเกือบไร่นะพี่น้อง เกือบ 2 ไร่นะครับ หม่องพื้นที่ลุ่มทางใต้นะครับ มันเน่านะครับ อันนี้ปีนี้ก็ฝน โอ้ ทางพุ้นก็ฟ้าฮ้องบึ้มๆ พี่น้อง ปีนี้ก็ฝนบ่ดีคือปีกายนะครับ ก็สิพาพี่น้องมาเช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเน่าบ่ เพราะว่าปีกายเน่าเบิดนะครับ เบิ่งนี่หม่องใหญ่ๆ นี่ ลงไปพุ้น เน่าเบิดนะครับ ปีนี้ก็สิมาขวดเบิ่งนะครับ <laughs> อิหยังนี่ ฮอยอิหยัง ฮอยหมาบ่ ฮอยไก่ ไปพาพี่น้องมาเช็คเบิ่งหัวนะครับ ปีกายเน่าเบิดพี่น้อง ทางใต้นี่ โอ้โห อย่าว่าบาป บ่ธรรมดา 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 บ่เน่าเลยพี่น้องปีนี้ นี่ครับ ถือว่าพอได้นะครับเนี่ย ใหญ่อยู่พี่น้องเพีย ปีนี้ฝนบ่ดีพี่น้อง แปดสองหนนะครับ มันบ่เน่า ปีนี้มันบ่เน่า แต่ว่าข้าวที่หยอดที่หว่านไว้นะครับ หญ้าจะหลายนะครับ หญ้าหลาย ปีนี้ข้าวแทบจะบ่ได้นะพี่น้อง หญ้ามันหลาย แต่ว่าปีนี้มันนะ มันดีนะครับ มันจะได้ดีนี่ เพราะฝนมันบ่ดีนะครับ มันเลยเฮ็ดให้ นี่พี่น้อง ปีกายนี่ลงไปนี่เน่าเบิด ปีนี้มันนะสิได้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาเช็คเบิ่งหัวนี่ครับ ต้น เบิ่งแต่ต้นเนาะพี่น้อง เบิ่งแต่ต้นนะครับ ลำต้น หัวนี่บ่ต้องพูดถึง นี่อะ โอ้โห สุดยอด เนี่ยครับ นี่พี่น้อง หัว ถือว่าผ่านนะครับ ผ่าน ผ่าน ปีนี้ผ่านเลยแหละ เพราะว่าปีกายเน่าเบิด อื้อหือ นะครับ ปีกายเพียงเอวลงไปเบิดนี่พี่น้อง ปีนี้มาปลูกครับ ฝนบ่ดี บัดที่นี่ปลูก ฝนมาห้วยใส่ บัดที่นี่เพิ่นได้กินนั่น หัวมันเน่านะครับ ทางใต้นี่ พอเอารถมาขวด มันสิเน่าไปเบิดนะ มีแต่หัวใหญ่ บัดที่นี่ มันก็ได้สารอาหาร ย้อนหัวมันเน่าแล้วที่เน่าลงไปนี่ เอามาปลูกอีก มันก็เลยอย่างที่เห็นนะพี่น้อง ท่วมหัวลิบครับ นี่ครับ ฝั่งเทิงๆ ฝั่งเทิงๆ ได้เอาออกนะครับเนี่ย มันสูงอะ ฝั่งเทิงๆ ได้เอาออกไปเบิด ได้หัวเบิดนะครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฝั่งมันเน่าไป <laughs> นี่นะ ฝั่งมันเน่าอะ หัวมันเน่าไต่อยู่นี่ ว้าย มันก็ได้กินนี่แหละพี่น้อง ก็ได้กินสารอาหารดิน หัวมันเน่าที่อยู่ในนี่แหละ โอ้ แถวนี้ แถวนี้ท่วมหัวเลยเว้ย ตั้งแต่ลงมา โอ้โห ฝ้า ว่าพี่น้อง หัวนี่ โอ้ บ่มีผิดหวังพี่น้องเนี่ย ปีเนี้ยครับ ผ่านเลยแหละ ผ่านเลยแหละ นี่ครับ ผ่านอยู่ พอได้อยู่ พอได้แก่อยู่นะครับ นี่พี่น้อง ท่วมหัวลิบครับ อ๋อ ฝ้า ฝั่งทางนี้ปีกายก็เน่า เน่าลงมาเบิดเด้พี่น้อง มีแต่หัวใหญ่นี่พี่น้อง ฝั่งทางนี้ บัดทีนี้เอามาปลูกมันบ่พอนะครับ เพิ่นเลยเอาพวงเพชรมาลง ฝั่งทางนี้มันจะเป็นอีหยองนะ เพิ่นเอาอีหยองมาลงบัดนี้ ฝั่งทางนี้ มันเหลืออีหยองเบิดนะ เพิ่นเลยเอาพวงเพชรมาลง มาลงได้ก็บ่หลายดอกพี่น้อง หม่องนี่ก็บ่ได้ ได้ไปนี่ นี่ครับ แล้วอีหยองนี่สุดยอดพี่น้องนี่ ท่วมหัวดิบ ของมันเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งพวงเพชร พวงเพชรก็บ่ขี้ไหร่กัน ก็ได้ขึ้นว่าพวงเพชรล่ะ ต้นใด เอาต้นนี้ พวงเพชร พวงเพชรก็บ่น้อยหน้าเขาคือกัน บ่น้อยหน้าคือกัน อันนี้ขึ้นชื่อว่าพวงเพชรล่ะ พี่น้อง พี่ครับ อย่าว่า บ่น้อยหน้าคือกันล่ะ ครับ ก็สิมีปนมาแหน่เด้อพี่น้องนี่ ซุมปนมาก็มี นี่ซุมปนมา ทางก็จะเป็นพวงเพชร พวงเพชร ปนพวงเพชรมาก็มีแหน่นะครับ เอาพวงเพชรนี่สุดยอดเลยพี่น้อง กับอัน คือจั่งอันมันอีหยองนี่ ปีกายเอามาปลูกนะ ลำมันงามท่วมหัวบัก 2 เมตร 3 เมตร หมู่นี้พี่น้อง มันขึ้นต้นไหมครับ มันบ่ค่อยได้บัดนี้ จักพันธุ์อิหยังไปทางระยองบ่ล่ะ เพิ่นเอามาครับ เขาเจ้าเอามา เขาเจ้ามากองไว้ เพิ่นบ่ปลูก ไปขอเพิ่นมาปลูก โอ้ ปลูก 2 ไร่ มันงามโพดงามโพ แม่นได้ไร่ละ 5 ตันพุ้นพี่น้อง บัดกู้ซะแท้ฮอดก็บ่ได้ งามแต่ต้น สู้พวงเพชรบ่ได้พี่น้อง พวงเพชรต้นขี้ร้ายมันยังให้ค่าหัวดีที่พี่น้อง อันนั้นต้นมันงามซื่อๆ มันได้แต่พันธุ์มาปลูก ปลูกมันก็เสียเวลาไปนะครับ เพราะว่าต้นมันนั่น ต้นงามอยู่แล้ว แต่มันให้หัวเฮาบ่ดี เฮาขายหัวเนาะ เฮาบ่ได้ขายต้น ขายต้นกัน มันงามไปขายต้นให้เพิ่น เพิ่นเอาไปปลูก บ่มีหัวก็สิส่ำเก่าตั๊ว นี่ ให้พาพี่น้องเบิ่งพวงเพชรนี่ ต้นน้อยๆ นี่ เพียงแอวนี่ มาเบิ่งเขาสิให้หัวดิ นี่ ขึ้นชื่อว่าพวงเพชรบ่มีผิดหวังเลยครับเนี่ย เนี่ย คันเป็นพันธุ์นั่น พันธุ์ที่ผมมาปลูกปีกายเด้ คันแม่นต้นส่ำนี่ แทบให้หัวบ่ได้เลยเด้พี่น้อง นี่ คันแม่นต้นเพียงแอวนี่ ให้หัวแทบบ่ได้เลย เท่านี้ก้อยไป นี่ล่ะ พวงเพชรผมก็ว่ามันนั่น เอา พาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ได้นี่ นี่ จริงๆ นี่เพียงหัวเข่านี่ เอา มันสิสม นี่ ตัวน้อยๆ นี่ ว่ามันสิให้หัวสมต้นมันบ่ พุ้นน่ะ มันบ่สมต้นอีหลีเด้พี่น้อง หัวมันพุ้นน่ะ มันโพดอีหลีเด้ พุ้น พุ้นน่ะ นี่ครับ เบิ่งต้นมันบัดนี้ เพียงหัวเข่านี่แหม เบิ่งมันให้ครับ หัว มันก็สุดยอดอยู่ แปลงนี้ได้เอาหญ้าแต่ 2 เดือนแรกครับ แล้วก็ปล่อย บ่มีเวลาขึ้นมาเอา แต่ว่าก็ถือว่าได้พี่น้อง ถือว่าผ่าน ผ่าน ผ่านเลยแหละ นี่ครับ จักหนูจักหยังบ่พี่น้อง จักไก่จักหยังมาเขี่ยเต็ม คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ ทางฝนตกฟ้าฮ้อง สำหรับท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ติดตามผมนำแน่ก็แล้วกันครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ